สวัสดีครับ ผมเชฟประจำครัว Google นะครับ ผมจะมาชิมซุปที่อร่อยที่สุดในโลกของ Google นะครับ ของครัว Google นะ อร่อยที่สุดในโลก มันมีเนาะมันอร่อยครับ ก็เลยต้องทำน้อยๆเดี๋ยวดูนะครับ
แม่มันอีกแล้วเหรอแม่มันมาอีกหน้านึงแล้วเว้ย
เฮ้ยมึงเอามึงเอาเนี่ยไปนั่นทำไมอ่ะ
ฮะ
เอาเอี้ยมไปใส่ทำไม
ป้องกันเชื้อโรค
เออ
อืม
ไม่อร่อย
ให้ดูรสชาติ อืม ไม่อร่อย ยังไม่ได้ ก็ยังไม่รู้รสชาติอยู่ดี ไม่รู้ว่าอร่อยแล้ว
แม่มาอีกหน้าแล้วกู
เอา หมดพอดี
ละครป่าแล้ว
โอ้โห